สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Mac Factory ครับ ในวันนี้ครับ เราก็จะมาอยู่กับของเล่น จะเรียกว่าของเล่นก็เรียกได้ไม่เต็มปากครับ ผมขอเรียกว่าของสะสมจาก Kamen Rider Zero One กันนะครับ โดย ของสะสมจาก Kamen Rider Zero One เนี่ยในตัวผมเองอ่ะไม่ได้ซื้อเก็บไว้เลยแม้แต่ตัวเดียวครับ ก็เลยอันนี้ก็น่าจะเป็นของเล่นจาก Kamen Rider Zero One ชิ้นแรกที่ผมได้ซื้อมา เนื่องด้วยว่าพอผมเห็นกล่อง แล้วผมเห็นตัวชิ้นงานที่เขานำมาโชว์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดุดตาดีว่ะผมก็เลยลองใส่ราคาไปเล่นสรุปเฮ้ยได้แฮะก็ได้มาในราคาที่ว่าไม่แพงมากนะครับอยู่ที่ไม่เกิน1ใบแดง ใช่ครับไม่เกิน1ใบแดงเลยแต่ตัวสินค้าด้านในผมรู้สึกว่ามันหรูหราฝ่า ที่คิดเลยนะครับโดยตัวสินค้าครับก็จะมาในชื่อว่ากล่องสมบัติที่เปล่งประกายครับอันนี้ครับด้านหน้าที่มีเขียนไว้ตรงนี้เลย ผมรู้ได้ไง <laughs> ผมใช้ Google แปลครับใช้ Google แปลมาด้านบนก็จะมีคำว่า Kamen Rider Zero One โดยสินค้าชิ้นนี้ก็จะเป็นสินค้าที่รู้สึกว่าจะเป็นสินค้าขายพ่วงมากับนิตยสาร TV-KUN ฉบับเดือนมีนาคม ของปี ฟุโรกุนะครับน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟุโรกุ ทีนี้ด้านล่างนะครับก็จะมีการเขียนระบุไว้ว่ามีการ์ด กันบาไลท์ Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper ครับนี่ฮะเขียนไว้ตรงนี้ด้วย ส่วนมุมล่างด้านล่างเลยครับก็จะมีท่านประธานฮิเดนฮารุโตะครับมาพูดว่าหรูหราเกินไปแล้ว <laughs> ก็ว่าไปนั่นครับแต่ว่ามันพูดแบบนี้จริงๆครับเพราะว่าผมใช้ Google แปลมาแล้ว ถัดมาครับเรามาดูที่ด้านหลังกล่องครับ สำหรับด้านหลังกล่องนะครับ ด้านหลังกล่อง เป็นวิธีการเล่นสินค้าชิ้นนี้โดยด้านบนนะครับก็จะมีการเขียนว่าพกไลท์คีย์ไลท์อัพสวิงวิธีการเล่น แล้วก็จะมี เขียนบอกไว้ว่า กดปุ่มแล้วมันจะสว่างขึ้นอะไรสว่างผมก็ยังไม่แน่ใจครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่าสติกเกอร์กลมๆมาจากด้านหลังเอ๊ะคืออะไรกัน ทีนี้ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีคำเตือนสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยครับ ไป เมื่อเราแกะกล่องเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้มาในกล่องก็คือการ์ดใบนี้ครับก็เป็นการ์ดกันบาไลท์ของ Metal Cluster Hopper ครับZero One ล่าง Metal Cluster Hopper โดยการก็จะมีด้านหน้าด้านหลังครับ เป็นการ์ดลักษณะเป็นแบบการ์ดเลเซอร์ครับสามารถวิบวับได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น พวงกุญแจของ Pock Light Key ซึ่งก็จะมีลักษณะของสติกเกอร์เลเซอร์อีกเช่นกันครับ ขอโฟกัสกล้องนิดนึงครับ โดยด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวนี้สามารถแกะออกมาได้ เพราะว่าเขาบอกว่ามีกลไกแสงใช่ไหมครับ ผมลองกดดูแสงก็ไม่ออกครับสงสัยถ่านจะหมดครับ ตัวสินค้าก็จะเป็นพวงกุญแจ ทำให้เราสามารถไปห้อยได้ครับ มีสายโซ่มา ไหนลองกางสิ โอ้สวยงามมากเลยครับ ถึงไฟระบบไฟจะเสียแล้ว แต่ว่า ตัว พวก light key เนี่ยก็ สวยงามมากเลยครับ วิบวับส่องประกาย ก็เดี๋ยวเราไปรับชมภาพ insert กันอีกทีครับไป ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวของสะสมที่มาจากนิตยสารกันนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าของสะสมชิ้นนี้มันก็พรีเมียม กว่าสินค้าทั่วไปนิดนึง แต่ผมไม่รู้ว่าไอตัวพวงกุญแจแบบนี้มันมีผลิตตามท้องตลาดทั่วไปไหม แต่ว่าตัวสินค้าชิ้นนี้ มันก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ถ้าเกิดเอาไปวางขึ้นชั้นโชว์มีแท่นวางสวยๆแล้ว มันก็เป็นสินค้าขึ้นหิ้งได้อีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เนื้อพลาสติก หรือตัวการ์ดที่แถมมา ผมว่ามันค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยทีเดียวครับ แต่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าในตัวสินค้าชิ้นนี้เมื่อมันมีเสียงแล้วเสียงมันจะเป็นเช่นไร เพราะว่าเสียงที่มากับตัวสินค้าผมไม่รู้ว่ามันมีเสียงไหม แต่เห็นมันแจ้งว่ามันมีแสงก็ไม่รู้ว่าแวกกดแล้วมันจะเป็นเช่นไร อันนี้น่าเสียดายอย่างมากที่ว่า ตัวระบบมันไม่ติดแล้ว หรือว่าไม่แน่ใจว่าถ่านอาจจะหมดก็ได้ครับ ทีนี้ตัวสินค้านะครับ มันไม่สามารถนำไปเล่นกับตัว DX ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าสินค้ามันมีขนาดเล็กกว่า DX มีขนาดเล็กกว่ามาก แต่ถ้าเกิดนำไปตั้งโชว์สวยๆงามๆก็ยังพอได้อยู่ครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ หรือถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้น เป็นที่โดดเด่นครับ ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ครับ ให้ท่านได้เลือกสนับสนุนกันอีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ